สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีสู่การ Art Talkative กันอีกครั้งวันนี้สกู๊ปโกจิระกันนะครับ ก็วันนี้มาแปลกนะเรามาถ่ายนอกสถานที่กันเพราะว่าครอบครัวผมมาที่นครราชสีมาหรือโคราชนั่นเองนะครับ ก็เลยจะมาใช้บรรยากาศข้างนอกเนี่ยฝนก็เพิ่งหยุดตกไปพื้นโคตรแฉะเลยนะครับ ในวันนี้เนี่ยก็จะพูดถึงดีไซน์ของตา Godzilla นะครับ ที่ผ่านมาหรือว่าเป็นคลิปแรกๆที่ผมทำแนว Godzilla เนี่ยก็เป็นดีไซน์ Godzilla ใช่ไหมดีไซน์ Godzilla แต่โชวะ เฮเซมิเลเนียมนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเจาะจงในส่วนที่พิเศษหน่อยนะครับนั่นคือดวงตาของมันนั่นเองนะครับ ตามสำนวนที่จำไม่ได้ว่าเขาพูดถึงอะไรรู้ว่าดวงตามันเป็นก่อกำเนิดของชีวิตใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันพูดงั้นป่ะนะ แต่ว่าดวงตาเนี่ยมันก็พูดถึงอะไรหลายอย่างเนาะ แน่นอนว่าเอาจริงดีไซน์ Godzilla ส่วนใหญ่เนี่ยดวงตามันก็ไม่ได้บอกนัยยะอะไรมากขนาดนั้นจะมีเพียงไม่กี่ดีไซน์หรอกที่มีการบ่งบอกถึงนิสัยของมันตัวตนของมันผ่านดวงตาของมันนะครับแต่เราจะเห็นว่า Godzilla ที่ผ่านมาถึงตอนนี้เนี่ย ดวงตาของมันเนี่ยต่อให้มันจะมีความหมายลึกซึ้งหรือมันจะไม่ได้บริบทอะไรขนาดเนี่ยมันก็บอกถึงตัวหนังในแต่ละภาคนะครับว่าเขาต้องการ Godzilla เนี่ยมันมาใน mood ไหนนะครับดวงตาก็เป็นการบอกส่วนหนึ่งเช่นกันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาเจาะจงในแต่ละรูปแบบของดวงตานะครับ อย่างแรก โกจิระ1954นะครับ ซึ่งก็ถือเป็นดีไซน์คลาสสิกที่ผมชอบมากๆนะครับผมก็มีโมเดล figure ที่บ้านด้วยเนาะของคุณเบนนะครับ ซึ่งมันพิเศษยังไงก็ระหว่างที่บรรยายนี้เนี่ยถ้าเกิดมีลมผ่านมาอาจจะมีเสียงลมเนี่ยก็ขออภัยนะครับก็อย่างดีไซน์ของโชไดโกจิเนี่ย มาเป็นดีไซน์แรกคลาสสิกเนาะใช่ไหมแต่มีจุดนี้ผมมักจะเรียกว่าไงอะ มีความสงสัยมาตั้งแต่เด็กๆและตอนเห็นดีไซน์ Godzilla ตัวนี้ครั้งแรกตอนอยู่ช่วงมัธยมว่าดวงตามันแปลกๆผมก็ไม่สามารถบรรยายเป็นคำพูดได้จนกระทั่งผมได้ดูช่องเกี่ยวกับเกมของน้องเล่นเป็นเกมเนี่ยนี่คือช่องกุ๊กกิ๊กกลืนเกมนะครับ เจ้าที่มักจะรวบรวมแบบอะไร30ศัตรูหลอน30สถานที่หลอนแล้วไปเจอวลีหนึ่งที่เขาพูดน่าสนใจมากว่า ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของสัตว์ประหลาดตัวในเกมเนี่ยถ้าเกิดมันมีรูปร่างของคนขึ้นมาเนี่ยมันจะมีความหลอนมากกว่าเดิมเป็นทวีคูณซึ่งผมคิดว่ามันเข้าคอนเซปต์ของตัวโกจิระเลยนะครับเพราะว่าดวงตาของมันเนี่ยมันเป็นรูปแบบของดวงตาคนซึ่งดวงตาของคนแน่นอนว่ามันมีรูปแบบที่แตกต่างจากสัตว์ทั่วไปเนาะ ความทรงกลมมีตาขาวมีตาดำนะครับและการที่มีลูกตาของคนเนี่ยไปอยู่ในร่างกายของสัตว์ชนิดนึงเนี่ยผมคิดว่ามันก็แปลกประหลาดพอแล้วมันทำให้เราเนี่ยแล้วความรู้สึกว่าสัตว์ประหลาดตัวเนี้ย มันมีความแปลกพิศวง ซึ่งผมเองก็รู้สึกกับดีไซน์ของ Godzilla ตัวแรกว่าดวงตามันดูน่ากลัวแปลกๆนะครับคือดีไซน์โดยรวมแล้วก็คือกิ้งก่ายืนสองขามีครีบหลามมันก็ดูเท่เนาะไดโนเสาร์นะครับ แต่ดวงตาของมันเนี่ยทำให้มันรู้สึกว่ามันดูน่ากลัวนะครับและการเซตดวงตาให้มันมองต่ำลงมาเนี่ยมองมายังคนเนี่ยมันก็ช่วยขับเน้นถึงอารมณ์แบบพลังของความโกรธของ Godzilla นะครับแบบมนุษย์ตัวกระจิ๋วหลิว Godzilla ที่โกรธแค้นมองลงมาพ่นเต็มเบรสถล่มทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ เรียกว่าดวงตาของ Godzilla ตัวแรกเนี่ยเป็นอะไรที่หลอนจับใจมากและดวงตาตรงนี้เนี่ยก็นำมาใช้อีกครั้งในชิน Godzilla นะครับเพียงแต่ modify มาให้มันเหมือนคนมากกว่าเดิมอีกนะครับและพอต่อมาอย่างตัว เคียวคุสุโกจิใน Godzilla Raids Again ที่อยู่ว่าดีไซน์ของมันเนี่ยคล้ายๆกับชอยโกจิที่ทำมันผอมลงจนมันดูผอมเหมือนผอมกระหล่องไปหน่อยนะครับ แต่ในจุดนี้ถือว่าค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะคือดวงตาเช่นกันนะครับภาคแรกอะดวงตาเหมือนคนใช่ไหมภาคเนี่ยนอกจากเขาเปลี่ยนดวงตาเนี่ยเขายังย้ายดวงตาให้มันมาอยู่ข้างหน้ามากขึ้นนะครับและบวกกับทำให้ดวงตามันดูยังไงใหญ่ขึ้นมันดูแบบอะไรดูขวางมากขึ้นนะครับนั่นทำให้อะมันไม่ได้เหมือนดวงตาคนมากเกินไปแล้วมันดูเป็นดวงตาของสัตว์ประหลาดมากขึ้นนะครับ แล้วบวกกับดีไซน์มันผอมจนประหลาดเนี่ยมันก็ถือเป็นดีไซน์ที่หลอนใช้ได้นะครับเวลาตามันเพเยอขึ้นมาเนาะก็ถือเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างจะถูกลืมพอสมควรนะคือออกไหมเอามาดีไซน์ห่วยๆที่หลายคนจำได้เพราะมันห่วยมันดูน่าเกลียดอย่างของซากอซิล่าแต่ของอิเกียวคุสุโกจิเนี่ยไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่นะครับด้วยความที่มันคล้ายๆก็ตัวแรกแต่ modify มาให้มาดูน่าเกลียดกว่าหลายคนก็เลยมักจะลืมดีไซน์นี้ไปนะครับมันไม่ได้มีเอกลักษณ์อะไรเป็นพิเศษเนาะ อ่ะต่อมาเป็นการเปลี่ยนยุค Godzilla ที่อ่ะ Godzilla จาก4นิ้วเป็น3นิ้วไม่มีใบหูนะครับในคิงโกจิในคิงคองปะทะ Godzilla คราวนี้เนี่ยเขาย้ายดวงตาอีกครั้งให้มาอยู่ด้านข้างเลยนะครับทำให้มันเนี่ยหน้าตาเหมือนกบมากขึ้น Godzilla หน้ากบเวลามองจากด้านหน้าของมันนะครับดวงตาของมันก็มีความเป็นเขาเรียกอะไรนะครึ่งวงกลมข้างล่างอ่ะ และมีดวงตาดำเนี่ยเรียกว่าไงนะเหมือนเงยขึ้นมานะครับทำให้หน้าเนี่ยมันเหมือนแบบมันทำตาขวางตลอดเวลาเนาะเป็นรูปแบบของ Godzilla ตาขวางนะครับซึ่งตาเนี่ยก็ถูกใช้ดีไซน์ต่อไปด้วยนะครับอย่างตัวโมสุโกจิที่ผมชอบดีไซน์นี้มากๆเนาะอ่ะเขาย้ายดวงตาให้มาอยู่ด้านหน้ามากขึ้นมีคิ้วเข้ามาให้มันดูคิ้วหนานะครับและบวกกับดวงตาทำให้ใหญ่ขึ้นและดูดุดันขึ้นนะครับโดยเฉพาะตาดำเนี่ยที่ทำให้มันเนี่ยเงยขึ้นไปมากขึ้นทำให้มันเนี่ยเหมือนเป็น Godzilla ที่หน้าตาเหมือนจะไปหาเรื่องใครตลอดเวลานะครับ หรืออย่างต่อมาดีไซน์เดียวกันนะโมสุโกจิในกิโดล่า The Terror Monster เนื่องจากส่วนหัวของโมสุโกจิในภาคมอท่าปะทะ Godzilla ด้วยความเสียหายจึงมีการเปลี่ยนหัวนิดหน่อยนะครับ และทำให้หน้า Godzilla มีความตลกขึ้นดวงตา Godzilla เบิกโพลงมากขึ้นคราวนี้ตาดำเนี่ยไม่ได้เงยขึ้นไปแล้วมาทำให้ Godzilla ตัวนี้ตาเหมือนมันเอ๋อมาเป็น Godzilla ที่หน้ามันเอ๋อขึ้นมานะครับและยิ่งเวลาต่อสู้กับทั้งลานดอนหรือคิงกิล่าเนี่ยหน้ามันเอ๋อสุดๆเลยนะครับ และยิ่ง Invasion of Astro Monster อย่างตัวไดเซโซโกจิเนี่ยก็เรียกได้ว่า ทั้งตาทั้งหน้าตามันเนี่ยก็เปลี่ยนดีไซน์ให้มันดูเป็นมิตรมากขึ้นนะครับมีดวงตาดำที่กว้างขึ้นด้วย แล้วก็แน่นอนโมซุโกะโกจิที่ทั้งตาทั้งหน้าตาเนี่ยทำให้มันแคบลงมีตาที่เหมือนมันเกยขึ้นมาดวงตามันโผล่ขึ้นเหนือหัวนะครับ และดวงตามันก็ใหญ่ขึ้นด้วยอย่างที่บอกไปว่าเขาตีความให้ Godzilla เนี่ยทำตัวให้เหมือนมนุษย์มากที่สุด ดังนั้นมันก็เลยเป็น สภาพนั่นแหละ ขึ้นอยู่กับว่าคนจะชอบหรือไม่นะครับแต่เหมือนส่วนใหญ่แฟนๆจะไม่ค่อยชอบดีไซน์นี้เท่าไหร่อยู่แล้วนะครับมันก็ไม่แปลกกันเนาะ โมซุโกะโกจินะครับ หรืออย่างดีไซน์ที่ใช้มากที่สุดอย่างตัวโชชินเคคิโกจิ เราก็เห็นว่า4ภาคที่ใช้เนี่ยหัวของมันก็มีการเปลี่ยนนะโดยเฉพาะดวงตาเนี่ยอย่างใน Destro All Monster เนี่ยตาของมันก็เป็นตาลอยๆปกติแบบไดเซโซโกจิเนาะอะดวงตากลมโตดวงตาดำอยู่ตรงกลางนะครับหน้าตาก็เป็น Godzilla ให้ดูดุดันแบบปกติ แต่ขณะที่ All Monster Attack เป็นหน้าเดียวกันเรียกว่าแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับอ่ะข้ามนี้ไป พอเป็น Godzilla ปะทะเฮโดล่าผมแปลกใจตั้งแต่ปกเพลงละมันมีปกอัลบั้มเพลงของ Godzilla ดนตรีประกอบแต่ละภาคเนาะเขาก็เอาหน้า Godzilla มาเป็นหน้าปกเพลงใช่ไหม ดูหน้าในภาคเฮโดล่าดิตามันเหล่มากนะครับการจัดตำแหน่งตาภาคเนี่ยแปลกมากเพราะตามันอยู่คนละข้างกันเลยตำแหน่งตาดำอะเนาะ นั่นทำไมภาคนี้เนี่ย Godzilla ตามันเหล่ขึ้นไปข้างบนแต่มันไม่รู้เหมือนตาขวางเพราะตาดำมันอยู่ครบไงมันอยู่ในแบบอะไรกรอบตาครบ มันทำให้หน้าตามันดูเหมือน Godzilla มันไปทำอะไรสักอย่างจนตามันเหล่ขึ้นมานะครับ เรียกว่าก็เป็นการจัดตาที่แปลกประหลาดมากในขณะที่ Godzilla ปะทะเกเก้นซึ่งเป็นภาคสุดท้ายที่ใช้ชุดนี้นะครับเราเห็นว่านอกจากรูม่านตาที่เปลี่ยนเนี่ยก็ปรับคิ้วให้มันดู ชี้ลงมาทำให้หน้า Godzilla ตา Godzilla มันดูเข้มขึ้นหน้าตามันดูเคร่งขรึมมากขึ้นหน้าตาเหมือนไปโกรธใครตลอดเวลานะครับ นี่แหละคือหน้าของโชชินคิโกจิที่มันดูดุดันที่สุดแล้วนะครับ และต่อมาเมกาโลโกจิใช้3ภาคก็มีการเปลี่ยนตาเช่นกันทั้ง3ภาคนะครับ อย่างแรกใน Godzilla ปะทะเมกาลอนเราเห็นว่าดีไซน์มันหน้าตา Godzilla มันคือตุ๊กตาชัดๆอะคือตาแบ๊วตาดำมันใหญ่มาก การจัดเรียงลูกตาขนาดไซส์ลูกตาเนี่ยมาทำให้หน้าของมันกลายเป็น Godzilla ที่ดูเป็นมิตรสุดๆนะครับโคตรเป็นมิตรกับเด็กๆนะครับ ในขณะที่ภาคเมกา Godzilla เนี่ยอ่ะก็ปรับดวงตาให้แบวน้อยลงแต่ ดวงตาดำมันก็ยังใหญ่อยู่นะครับมาทำให้ Godzilla ตัวเนี้ยตามันเหมือนแมวอ่ะมันมีความเป็นตาแมวอยู่นะครับมันมองขวางเหมือนแมวเวลามองคนแล้วเหมือนรำคาญนะครับ แล้ว trailer เมกา Godzilla ก็ปรับทางหน้าเลยนะทำให้หน้าเนี่ยดูดุดันมากขึ้นตำแหน่งดวงตาขนาดตาก็ดูหรี่ลงมานะครับเรียกว่ามันคือดีไซน์ที่ดุดันที่สุดเท่าที่เมกาโลโกจิมันเคยจะเป็นแล้วนะครับ มายุคเฮเซบ้างอย่าง84โกจินะครับโดยเทอร์ Godzilla เราก็เห็นว่า ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนดีไซน์ไปเนี่ยเขาก็ยังคงคอนเซปต์ยุคต้นโชวะอยู่นะครับนั่นคือดวงตาที่มีดวงตาขาวดวงตาดำนะครับ แล้วก็ใช้ลักษณะของตาของอะไรโมสุโกจิเนาะก็คือเป็นตาขวางที่นำตาดำเนี่ยเพเยอขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วทำตามันแบบหรี่ลงมาให้มันดูเหมือนมันโกรธอยู่นะครับ เรียกว่าก็เป็นตาให้ดูดุดันมาก ถ้ามองจากข้างหน้านะครับ เพราะเขาย้ายตามอยู่ข้างหน้าเนาะ แต่ถ้ามองจากด้านข้างอ่ะมันก็จะดูตลกหน่อยนะครับ แล้วพอเป็นไบโอโกจิเป็นต้นไป เราก็จะเห็นว่าดวงตาหลังจากนี้ จะปราศจากตาขาวหมดแล้วนะครับ เป็นดวงตาของสัตว์เต็มรูปแบบ นั่นทำให้หลายคนน่าชื่นชมว่าชื่นชอบว่าเป็น Godzilla ที่มีความดุดันทั้งร่างกายหน้าตาแล้วก็ดวงตาของมันนะครับ เพราะอย่างของทั้งอะไรไบโอโกจิเนี่ยดวงตามันเจาะแนวสีเข้มๆใช่ไหมเรายังไม่เห็นสีมาก ยังพอเห็นว่ามันดูเหมือนเป็นสีเหลืองๆอยู่เนาะแต่พอเป็นภาพปะทะคิงกิล่าเนี่ยก็ทำให้ตามันสว่างมากขึ้นนะครับเราเห็นดวงตาชัดเจนว่ามันดูเป็นสีส้มๆหน่อยๆนะครับ และพอเป็นพัฒนาเป็นอะไรบาโทโกจิลาโดโกจิดวงตามันค่อยกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งโมเงโกจิในสเปซ Godzilla ไปถึงเดสโตยาเรียกว่าเป็นดีไซน์ตาที่ใหญ่มาก และดวงตาจะมี layer สีมากขึ้นนะครับ เราเห็นสีตามันชัดเจนมากๆนะครับ ยิ่งตอนเป็นเดสโตยาเนี่ยดวงตามันส่องแสงนิดหน่อยไง ดังนั้นเราจะเห็นว่าดวงตามันเหมือนเป็น Godzilla ที่กำลังลุกไหม้จริงๆนะครับ และเป็น Godzilla ที่ดูโกรธที่สุดด้วยนะครับ และที่สำคัญ เราเห็นว่ามีฉากสำคัญใช่ไหมที่จูเนียร์มันตายเนี่ยขนาด ชุดยาง เราเห็นว่าในหนังเนี่ยตา Godzilla มันก็เหมือนเดิมแหละเขาไม่ได้เปลี่ยน Godzilla หน้าตามาดูเหมือนเศร้า แต่เราเห็นว่าการแสดงคุณเคนไฟชิโร่ซาซึมะเนี่ยถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับเขาแสดงให้แบบสัตว์ประหลาดชุดยางที่หน้ามันก็ไม่เปลี่ยนเลยเนี่ยให้มันดูมีจิตใจ เรารู้สึกเสียใจไปกับมันได้นะครับเรียกว่าก็ชื่นชมนักแสดงเนาะที่ทำให้ Godzilla ให้ดูดุดันเนี่ยมันดูน่าเห็นใจขึ้นมาได้นะครับ หรืออย่างของ Godzilla ไตสตาร์นะครับก็เป็นดีไซน์ของสัตว์เนาะดวงตามันก็จะมีความเป็นสัตว์ดีไซน์มันเอามาจากอีกัวน่าใช่ไหมและด้านดวงตาของมันก็จะเอามาจากสัตว์เลื้อยคลานเต็มรูปแบบนะครับเราเห็นดวงตามันใกล้ๆชัดเจนมากตอนที่มันเนี่ยมาเจอกับนิกครั้งแรกดวงตามันจะมีความเหมือนเป็นต้อนิดหน่อยเนาะมันจะไม่ค่อยจะสะท้อนแสงเท่าไหร่นะครับเราถึงตอนมันตายด้วยตอนเข้าสุดท้ายที่มันมองนิกนะครับแล้วมันค่อยๆกลับตาลงนะครับมันก็เป็นดวงตาที่ดูเศร้าเนาะมันเป็นสัตว์ที่ดูเหมือนมันเป็นสัตว์ทั่วไปอ่ะมันก็แค่อยากจะมีชีวิตรอดมันก็อยากจะกินปลาเท่านั้นเองนะครับ แต่แหละเสียดายที่เขาตีความ Godzilla ให้มันดูกากไปหน่อยนะครับ หลังจากนั้น Godzilla มิเลเนียมนะครับ ของมิเลโกจิก็ดีไซน์มาเหมือนกันเนาะแค่ทำสีให้มันดูสว่างขึ้นในภาค Godzilla 2000 และเมกะกิลัสนะครับ ดวงตาของมันที่จริงภาคนี้เนี่ยดวงตาของมันก็ไม่ได้ต่างจากยุคเฮเซมากนะครับเหมือนเดิมแหละมันเป็นตาของสัตว์เลื้อยคลานนะครับ หลายคนน่าจะชอบดีไซน์ของมันมากกว่าทั้งสีผิวของมันแล้วก็คลิปหลังของมันนะครับ ดังนั้นเราจะพูดถึง ดวงตาที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สุดนะครับ GMK นั่นเอง เรียกว่ามันแหละ Godzilla ที่มีตาขาวโพลนเนี่ยกับมันโดนผีสิงมานะครับมันคือรูปแบบ Godzilla ที่กลายเป็น ความชั่วร้ายเต็มรูปแบบที่ผ่านมา Godzilla มันออกเป็นแนวสัตว์ที่น่าสงสารเนาะต่อให้มันกลายเป็นตัวร้ายก็ตาม มันก็เป็นสัตว์ที่มีที่มาน่าสงสาร แต่กรณีGMK เนี่ยมันคือความแค้นของวิญญาณนะครับ และมันฆ่าทุกอย่างที่ขวางหน้า มันทำให้คนดูรู้สึกว่าแบบไอ้นี่มันแบบแม่งร้ายชิบหายนะครับ แล้วผมคิดว่าเขาสำเร็จมากในการเล่าเรื่อง Godzilla ให้เป็นแบบนี้นะครับ ผมโคตรชอบนะครับ Godzilla ให้ดูมันผีสิงตลอดเวลาไม่มีอารมณ์อะไรจิตใจทั้งนั้น มันคลุ้มคลั่งและอาละวาดนะครับ แถมตัวหัวมันเองเนี่ยมันก็มีกลไกที่สามารถกระพริบตาได้ใช่ไหมขยับปากได้ มันทำให้เราเนี่ยโอ้โหคือแบบเห็นอารมณ์ของมันชัดเจนมากว่ามันคืออารมณ์โกรธเกรี้ยวอารมณ์เหมือนกวนตีนอ่ะมันเป็น Godzilla ที่กวนตีนพอสมควรนะครับ แล้วก็ดีไซน์อย่างคิริวโกจิที่ก็น่าสนใจเช่นกันนะครับ เพราะว่าเป็นดีไซน์ Godzilla ที่น่าจะครั้งแรกเท่าที่จำได้นะว่ามันสามารถเปลี่ยนรูม่านตาได้นะครับ อย่างตอนที่มันเจอคิริวครั้งแรกอ่ะมันเป็น Godzilla ที่ตามันเนี่ยกลับมาสู่ความคลาสสิกนะก็คือดวงตาขาวดวงตาดำนะครับ น่าจะมันเป็นดวงตาที่น่าเห็นใจอ่ะแต่ตอนนี้มันเจอคิริวอ่ะตอนมันแบบอ้าปากกว้างดวงตาเบิกโพลงเนี่ยดวงตาดำมันก็แคบลงใช่ไหมเหมือนเป็นการแบบแสดงอารมณ์ของตัว Godzilla มากขึ้นนับว่าเป็น Godzilla ชุดยางที่มีการแสดงอารมณ์มากสุดแล้วนะครับของคิริวโกจินั่นเอง ในขณะที่ Final War นั้นเรียกว่า downgrade ลงนะครับเพราะว่าหัวของมันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีกลไกอะไรมากนอกจากอ้าปากนะครับและหลายคนก็แซวว่านี่คือ Godzilla หน้าแมวเพราะว่าตาของมันเนี่ยมันมีความคล้ายแมวอยู่พอสมควรนะครับดวงตาแคบๆดูคมๆเนาะแต่ละคนน่าชอบผมก็ชอบนะดวงตามันดูคมดีนะครับ ส่วน Godzilla ที่มองตาค่อนข้างจะยากหน่อยนั่นคือของMonsterVerse ด้วยความที่หนังมันมืดนะครับมืดแทบจะทั้งเรื่องเลยนะครับยิ่งในภาคแรกเนี่ย ดวงตา Godzilla ของ Godzilla หมีเนี่ยมันค่อนข้างจะเล็กพอสมควรด้วย ฉากที่เราเห็นตาของมันใกล้ที่สุดคือฉากที่ตอนที่โบรดี้เนี่ยอยู่ในเมืองแล้ว Godzilla โดนตึกทับแล้วมันมีแสงไฟเนี่ยส่องไปที่หน้า Godzilla ชัดไงเราก็เห็นตา Godzilla ว่ามันก็เป็นตาของสัตว์เลื้อยคลานแหละ ซึ่งมันก็ดูน่าเกรงขามกับดีไซน์ของมันด้วยนะครับในขณะที่ King of the Monster เนี่ยเราเห็นตามาใช้ที่สุดก็ตอนที่เซซิว่าไปหามาเนาะซึ่งม่านตามีความเปลี่ยนอยู่นะมันไม่ใช่ม่านตาของสัตว์เลื้อยคลานในภาค 2014 มันเป็นม่านตาของแบบ จะเรียกว่าไงอะไม่เหมือนตาของคนหรอก เราจะถึงแบบ แววตาอ่อนโยนในดวงตาของมันอยู่นะครับตอนที่มันเจอกับเซซิว่านะครับในขณะที่ Godzilla vs Kong นั้น พอมันมีฉากที่มันสว่างหลายครั้งนะครับอย่างตอนเจอคองครั้งแรกเนี่ยตอนที่มันชนะคองได้แล้วมันมองไปที่คองเนี่ยเราก็เจอว่าตาของ Godzilla เนี่ยมันคือตาของนักเลงชัดๆนะครับ ด้วยความที่เป็น CG เนาะเราสามารถ animate ตาให้มันเข้ากับอารมณ์ตัวละครได้นะครับเรื่องตอนที่มันเจอคองครั้งสุดท้ายตอนที่มันเหยียบตัวคองแล้วมันคำรามใส่เราก็เห็นตามาใกล้ๆเนาะมันเป็นตาของผู้พิชิตอะอารมณ์แบบสยบต่อข้าซะอะไรแบบนั้นนะครับ อ่ะนี่ MonsterVerse ผมข้ามไปเลยเนาะอ่ะกลับมาญี่ปุ่นอีกครั้งนะครับชิน Godzilla มันมี3เวอร์ชัน3แบบใช่ไหม2เวอร์ชันแรกไอ้คามาตะคุงกับชินาคาวะคุงเนี่ยมันเป็นตาของปลาเราเจอว่าตามันเป็นต้อด้วยนะครับเขาก็มีการบอกชัดเจนว่ามันเป็นปลาโบราณที่วิวัฒนาการมาจากรังสีนะครับ แต่พอมันกลายเป็นร่างที่4เนี่ยเราก็เจอว่าตามันหดเล็กลงมากจนกลายเป็นตาของคนและมันก็ Easter egg ถึง original ในการที่มันทำให้ตาเนี่ยมองต่ำลงมาที่คนนะครับ บวกกับดีไซน์ปกติโดยรวมมันก็ประหลาดพออยู่แล้วมันดูน่ากลัวพออยู่แล้วพอมีตาของคนเนี่ยมันก็ทำให้มันดู creepy ยิ่งกว่าเดิมนะครับเรียกว่าหลายคนได้รู้แหละผมชอบดีไซน์ชิน Godzilla มากที่สุดนะครับ ส่วน Godzilla ไตรภาคของ Netflix นะครับตัวทั้ง Planet Eater เนี่ยทั้งGod Furious และ God Earth เนี่ยเป็นดวงตาแมวเหมือนกันนะครับก็ ไม่อยากบอกดวงตาแมวแต่เป็นดวงตาที่เหมือนอะไรอะมันเป็นตาสีฟ้าที่มีรอยดำขวางอะมันเป็นตาคล้ายกับแมวหรืองูเหลือมอะตาคล้ายแบบนั้นนะครับแล้วมันจะส่องแสงตอนที่มันปล่อยเต็ม breath เหมือนกับ God หมีนะครับแต่ God หมีมันจะแบบ เป็นแสงสว่างคุมทั้งตาเลยเนาะแต่ของ God Earth มันเป็นเหมือนแค่แสงตรงบริเวณตาดำของมันนะครับ หรือว่าเป็นหนึ่งก็สร้างผมชอบดีไซน์ตามันนะมันเป็นตาที่สวยดีนะครับตาสีฟ้าแบบไม่ได้ส่องสว่างเกินไปเนาะ หรืออย่าง Godzilla Ultima ทั้งหลายรูปแบบเนี่ยจะมีร่างปลาเนี่ยที่ตามันจะมีตาของสัตว์เลื้อยคลานอยู่อะแล้วค่อยเปลี่ยนไปเป็นของร่างอะไรอะ ร่างผมจำชื่อร่างไม่ได้แล้วไอ้ร่างเทเลทริสอะไรแบบนั้นนะครับแต่พอเป็นร่างไอ้ตัวอัลติมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าดวงตาของมันแอบมีความคล้ายชิน Godzilla อยู่แต่มันไม่ใช่ตาของคนนะครับมันเป็นตาให้หนึ่งดูมันแข็งกระด้างอะ มันเป็นตาดำที่อยู่ตรงกลางไงแล้วมันมองไปข้างหน้ามันทำให้ Godzilla อัลติมาเนี่ยมีความ creepy ในคนละรูปแบบของชิน Godzilla นะครับมันเหมือนเป็นสัตว์ที่ ตายซากอ่ะมันเป็นสัตว์ที่มองตาขวางแล้วมันดูคุกคามเหมือนกันนะครับอารมณ์คล้ายกับโมสุโกจิเนาะ เรียกว่าคลิปนี้เนี่ยก็เป็นการพูดถึงมุมมองของตา Godzilla ในมุมมองของผมนะครับผมก็ไม่ใช่คนที่วิเคราะห์อะไรเก่งขนาดนั้นนะครับก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาลองคอมเมนต์กันว่าเอ้ยคุณชอบตาของ Godzilla รูปแบบไหนนะครับคิดว่าแบบเนี้ยมันสื่อถึงอะไรเอาแบบไม่ต้องวิเคราะห์ลึกหรอกเอาแค่มันดูบริบทกับหนังก็พอนะครับ ก็ขอบคุณท่านที่ติดตามมานะครับถ้าเกิดผิดพลาดประการใดเพราะเสียงข้างนอกเนาะอาจจะมีเสียงลมแทรกเข้ามาก็ขออภัยนะครับ ตอนนี้ตาผมก็หลีแล้วเพราะดวงอาทิตย์มันขึ้นฟ้ามันจะเที่ยงนะครับผมก็เลยหลีตาตลอดนะครับมันแสบตา สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ